ครับ 53 54
20 47
นักกีฬาพร้อม ขวาหัน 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 ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบจากผู้ตัดสินที่ 4 นะครับนักกีฬาหมายเลข 47 กลับเข้าที่ครับ นักกีฬาหมายเลข 48 ครับ ขยับขึ้นมาครับ 48 นักกีฬาพร้อมครับ นักกีฬาขวาหัน ขวาหัน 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 ครับนักกีฬาอีกสองท่านขยับขึ้นมาครับมาด้านหน้าเลยนะครับ นักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬานะครับนักกีฬาขวาหันนะครับ